ปิบันนวยสัปะขวตวสะวากสังขวธรรมะขวันตังสัทธัมมังสะสังขังอิเมสักการียาธังอารวิเตีภิปวชยามา du pad apa kau suci ora pareine puhubib Pajima can no kampah manasa I mesakarehu อัมหาการกิขาดาหิตายสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโคะวะผู้ทางภะคะวันตังอาภิวาเทมิ ka dipanuh apakawado sawka sang tua sang ma sambsaamuasabakawatua arahatua samma sambsanamuadasa bakawatua arahatua samma sambodasa Anghuaa bana wh kaātang he hewang kaia noa ke teā toaō katuaa I tebioapaakaā rahang ts ma sphohuaa wh tšajarana spa noa supatoa ອະພຸດທະໂຣບໍລິສັດທັມມະສາລະດິດສາທາເທວະມະນຸດຊານັງອົໂຕພະຄະວາດິຕັງອຸປະນາພະຄະວັດສັ เกติสัตวัวอภคาตัวอิทิมิสุอาภะคะวะหะระหังสัมมาสัมพุทตัววชาจารณะสัมปันนัวสุขตัวลัวกะวิดตัวลัวดรัวปุริสธรรามสาริสัตถิวมนุน Sānāṃ bhuvat bhuvat bhagavā Iyō īmāṃ lōkāṃ sati Tā bhuvat tāvā rāhaṃ tāvā rātā tikunāt iyo tūwa Iyō สิลาธิธรรมะมหราศยกายจิตตัววันธามะธรรมะระนางกิรสาชินินทังทัวทัวยยสาพบปานีนางสารนางเทมมโมตมัง วัฏมะนุสติธานวันธามิตังสิริรานังวัฏสาหะสเมธาสวะพุทโธเมสาเมกิตรูทั่วทั่วทั่วขัสขาตาจวิธาตาจหิตาสเม พุทธหสังขาญเหมิสริรันชีวิตันชีทางวันทันโดฮังจาริสามิพุทธะเสวะสุพวทธิทางนาทิเมสรนังอัญญพวทธวเมสรนังวรัง เอเดนะสัจวะที่อนวัตหียงสัตสสเนวัตเมวันธรรมเนนายังปุญญังปัสุตังอิเาสัพเพปิอันรายามิมหิสุตัสสะเจจัสสะกายนาวาจายวเจรสวา โพเทสุคคามังวรกตามยายังโพธวาปฏิฆานะตวาติยันตังกาลดริสํวรตุวาโพธิโสภาตัวภะคะวะตะธัมโมสันติติกวกากะหิกวะเอหิปาสิโก Po apaනහි ko apacaට kwiටටපු වjuහටේ Sukhtataටko nayu kaaseanaaiයa යම kaපගපරටවිimo kaතු อัมโมกุลวะกับปัณนานัตถาริทาริวันธรรมธรรมมหาราภวราธรรมเมตังอัมโมยวสับปะปานินางสารนางเขมามวตมะตุวาติยานนสติถานังวันธรรมเมตังสิเราหัง ธรรมะสหะสเมทะสวัสามวเมสามิกสรุตธรรมววสคาตาจวิาตาจินาสเมธรรมะสหะนิยาเเมสริรันชีวิตันจิัง อันทันโดฮันจาริสมัมมิธรรมเสวะสุสธรรมตังนาติเมสระนังอันยังธรรมวเมสระนังวะรังเอเตนะสะเจาวาเชีนาวะทาย,ยังสานุนสสเสน ธรรมังมีวันธรรมานีนะยังพุนยังพสุตังอิทักสะเพปิอันดรายะเมมาเหสวงท c สะเตจะสะอายนะวาจายวาเตดะสวะธรรมภุกรมบกยายังธมวะิานะุวาอันตัง Da Supipan nu apa kaasa kasanghua uco padipan Nu apa kaasa kasanghua ya padipan nu apa kawaasa kasanghua สามิทิปฏิปันตัวพะคะวะตัวสาวากาสังขูยะที่ทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตปุริสัพุฆลาเอสะภะคะวะตัวสาวากาสังขูออาหุนายโยปาหุนายโยทากินายโย

ธรมะบาวราสยกายจิตตัววันธรรมะธรรมริยานักนางสุสุธางสร้างคัวยุสสะปะปานางสารนางเขมมวตามังตัดยานุสดิธานาวันธามิตางสิริรานาง สังขาสหาสเมธาโสวาสังขวเมสัมิกิตรวสังขวทวขัสขาตาจะวิดาตาจะเหิตาสเมสังขาสังนิญาเหเมสริรันชีวิตันจิตัง วันทันโดหันจาริสามิสังขสุปฏิปันนตังนาจิเมศรานังอัญญสังขวเมสศรานังวรังเอเดนะสะจาวัชยานวัดหะยังสันสัสสเน ส um no ังฆ kind of ังเมวันธรรมานีนัยังพุญยังปัสุตังอิทาสัพเพปิอันดารายามมะเฮสุงตัสเตียจัสะไยนวาจาโยวเจราสวะสังเคกุกามะเบกตัมยายัง SANG HUA BADIKANA DUA DIANTANG, KALAN DARI SANG URI DUNGWA SANG PIH. AJAMAYA APA JAWEKITAWA, YANG JIWARANG PARIPUDANG, DANG YAWA DEWA SIDASA วันหาสาปฏิขาตายาดังสมากกสวาตตาปัสิเริงสัพสัมพันสานนัมปฏิขาตายายวะเดวะหิริกวะปินาปฏิชาธนาทังอาจมยาปัจเวกิตาวะโยะปินทะปะตัวปริพุตัว โสอเนวาทวายนะมัฏฐายนะมัณณนายนะวิปวาสนายายาวะเทวะหิมสกายาสถิติยาอปนายาวิหินสุปราฏยารามจริยานุกาหะยา อิติปุรานันจะเวทะนังมานิฮังขามิหนวันจะเวทนังนาอุปาเดสมาเมยาราจาเมภเวสสติอนาวาจาตาจาพาสุวิหารวจติ

ยาวะเทวาอุตปเรสยาวินวัฒนังปิสันลานารามาตังอาจะมยาปัจเวกิตวายุอคิลานาปัจยาเพสะจาปริการาปันยาวะเทวาอุปนนาวายา Padi kanang weanaang padikhaayaaya baca Ramadaya adik Iminapunnya Kamang upcaya kunohara Ajak Riyuabaarjamata สุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตาณราปิจาระมาราชาอินทาจัลวกาปาลาจเทวตายาหมวมตดามโนชาจามาชตาเวริกาปิจาสะสภีสัตดัสุขิฮวนดุบุญญาเนปกาดานิเม ໂສຫັນຕະວິດານິນທຸກိປາງພາເພຖວະມະຕັງອິມິນາບຸນຍະກັມເມນາອິມິນາຸນເສຫະນາຈາເກພາສຸລະເວດິເວຕານໂຫປະຖານເສທະນັງເອສັນຕານິຫິນາທັມມາຍາວະນິພານະໂຕມະມະ นาสันุสะพารเยวะยาตาจาโตภเวภเวอุจจตังสติปัญญาสันเนคววิริยามหินามาราลาภานโนกาสังกาตุจาวิริเยสุเมขัาถิปวโรณาโทตัมวนาโทวโรตัมว นาตัวปเจกะบพวตัวจะสร้างข้อนาตัวตระรมามืเตียสวดธรรมโนภาเวนามารกาสังละพันตุมา